ฮ่าหยุด นี่คือการปล้น มีอะไรเอาไม้มัดในเป้ามีได้บ้างไหมฮะ พอกันได้มาบ้างในเป้าเอาไม้มัดเลย
มีแต่ไม่ไม่จะเดี๋ยวไรมานี่วันนี้มีแต่
มีแต่ยาดม เอาเดี๋ยวมาบอกไรบ้างเว้ย
วันนี้ไม่เอาไรมาเลยวันนี้มาลืมแคบ
อ๋อมึงให้เกียรติควิดแต่กูเพิ่งปล้นครั้งแรกนี่วันนี้
ต้องสั่งเลยเหรอ
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นต่อเช้าได้ไหมกันวันนี้ไม่เอาไรมาเลยยังไงอย่าดุ้ง
เป็นเป็นตัวเช้าได้ไหม
เปลี่ยนเป็นต่อเช้านะ ต่อเช้าก็ได้เดี๋ยวต่อเช้าที่เอาไรอ่ะเดี๋ยวชาโนตก็ได้ตังก็ได้โทรศัพท์ก็ได้ต่อเช้าต่อปล้นต่อเช้า
ปล้นตัวเช้า
ต่อเช้านะ
ซึ่งมีได้เลยมั้ง
รถก็รถก็ได้โทรศัพท์ได้ตังก็ได้ทองค่ะโคได้ที่ต่อเช้าแต่ว่าข้อปิดปล้นต่อเช้าวันนี้ไม่เอาเล่นมาดู
ไม่ได้เอาเรื่องมาเลยก็เป็นปล้นต่อเช้า
ต่อเช้า
ต่อเช้าไปเลย
สักตีสี่ก็ได้ตีสี่วันเย็นมันไม่ร้อนมันสามปล้นพอดีเลยเวลาปานตีสี่วันเย็นก็ได้
สี่สี่วันเย็นเย็น
เออ
สามปล้นพอดี
เออสามปล้นต่อเช้า
มาให้ตรงเวลานะ
แต่แต่เราไม่มีนาก้าแล้วในบ้าน
ไม่มีหนาก้า
เดี๋ยวเรามาไม่ตรงเวลาต้องสู้ไม่ได้ปล้นเลย
อ๋อเออเอาแบบนี้ตาน เออเออ
เออเราไม่มีนาก้าทุกปล้นไม่ได้เลยต่อเช้าเดี๋ยวเรามาพิษมันคลาดกันแล้วเวลานะ
เออเอาเอาหนาก้าเลย
เออ
เราไว้ยืมก่อน
เออได้
ต่อเช้ามาให้ตรงเวลานะ
เดี๋ยวต่อเช้าเรามาตีสี่นะตีสี่สู้สู้สู้อย่า
ตีสี่
สู้อย่าพิษนัดนะเดี๋ยวต่อเช้าเรามาให้ปล้นเลยต่อเช้า
ได้ โอเคต่อเช้าตรงเวลานะ
ต่อเช้า
โอเคนะ
โอเคต่อเช้าตีสี่นะ
ต่อเช้าตีสี่เจอกันตีเดิม
ตีเดิมตรงนี้เลยตีสี่วันเย็นตอนต่อเช้านะ
เออได้ได้ได้อย่าปิดนัดนะ
ไม่พิษนัดแต่ว่าแต่ต้นอย่างกลางสักหกสิบนะ
เออ อย่างตั้งหกสิบไม้
ครบต่อเช้าคืนต่อเช้าตีสี่วันเย็นคืนแน่นมาเน่ต่อเช้ามามันใช่คอตัวรับรถมาครบเลยต่อเช้า
เตรียมมันเลย
มีสี่สิบหกสิบก็ได้
หกสิบ
สี่สิบหกสิบได้ที ได้กี่บาทได้ที
ซึ่งพอใจต่อเช้าทีเดียว
ต่อเช้าทีเดียวเลยบอกเยอะต่อเช้าทีเดียวเลย
เอาอ่ะ
เห็นดูแล้วเนี่ยนี่ก็ต้นหมาปล้นขังแรกเห็นดูแล้วเดี๋ยวต่อเช้าให้ทางทางซอยทางนาก้าสายมือรถมีครบต่อเช้าแต่วันนี้ไม่ได้ได้มาเลยพกมาแต่อย่าดุมลืม
เออ ได้
ต่อเช้านะ
โอเค
ปล้นขังแรกข้อโชคดีนะต่อเช้า
โอเคโอเค
ขอบใจ
ต่อเช้าอย่าลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
เออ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  แต่เราเป็นโจรเราก็ต้องมีจรรยาบรรณนะเราปล้นครั้งแรกเราก็ต้องมีจรรยาบรรณ ต้องการเป็นโจร วันแรกนะกล้าพูดเรื่องไหนกู ตั้งหกสิบ เปิดไม่ต่อเช้าต่อเช้านะรุดต่อเช้านะรุดแหละ